คุณเต้เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังไหมเดี๋ยวผมขอขอขอข้ามเรื่องนิดนึงเมื่อสักครู่ได้ฟังเรื่องราวของคุณคุณเล็กไหมอาการเจ็บ
ใช่ครับ ได้ครับ อ่า
อาการป่วยแบบเนี้ย
ครับผมอ่าได้ได้ฟังอยู่ครับได้ฟัง
เออเออมันคืออะไรมันคืออะไร
คือถ้าโดยโดยคือเราจะแยกเป็นสองส่วนเนี้ยครับพี่
อ๋อครับ
อ่าส่วนแรกอ่ะอ่าเราเรียกว่าโดนของหรือคุณไสยอย่างที่เขาอาจจะเชื่อ
อืม
เอ่อมุมหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเอ่อผมเชื่อว่าอาจจะโดนอาถรรพ์
อาถรรพ์
เอ่อใช่คือมันจะแยกเป็นสอง part ในการที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าในมุมในการรักษาโรคอะนะครับอ่าเรารักษาไปปกติแต่มุมนึงเนี่ยการโดนอาถรรพ์หมายความว่าอะไรหมายความว่าเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจิตใจไม่สงบหรือมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นในในตัวเองแบบเป็นๆหายๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืม
อันเนี้ย เอ่ออาจจะเป็นไปได้ว่าเราไปอยู่ในสถานที่หรือสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งหรือมีความสัมพันธ์ใดหนึ่งแล้วไปได้สิ่งเหล่านั้นมาหรือไปไปทำการแบบเขาเรียกว่าเหมือนผิดพลาดพลั้งไปหรือไม่ถูกไม่ต้องต้องบอกอย่างนี้
อืม
อ่าก็เรียกว่าอาจจะโดนอาถรรพ์
อาถรรพ์เนี่ยคืออะไรผมผมงงคำว่าอาถรรพ์กับคำว่าไสยศาสตร์คือ
อ่า อ่ะครับผม
คือไสยศาสตร์เนี่ยคือการถูกถูกคนทำมา
จะจะจะต่างกัน ถูกต้องครับก็คือ
อ่าคุณไสยไม่ใช่ไสยศาสตร์เนาะคุณไสยเออ
อ่ะคุณไสยใช่ครับคุณไสยก็คือในกรณีอย่างที่ที่ผมเล่าไปคลิปที่แล้วเอ่อก็คือที่มีงูเข้ามาที่บ้านผมหลังจากที่ผมไปให้ความช่วยเหลือน้องคนหนึ่งที่ที่โดนเอ่อเหมือนคุณไสยมา
อืม อ่าที่ตีงูหน้าบ้านจำได้แล้วอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ อ่ะนะครับอันเนี้ยเราเรียกว่าเอ่อคุณไสยก็คือเขาทำส่งมาให้เรา
อืม ครับ
ส่วนอาถรรพ์เช่นเอ่อมีคนหนึ่งที่ที่ที่ไปช่วยเขาก็คือเขาไปจอดรถนอน
อืม
ใกล้กับเมรุเผาศพเพราะเขาเห็นว่า
ครับ ครับ
ตรงนั้นน่ะมันล่มอ่าตรงนั้นมันล่มเขาก็เลยเอาขับรถเนี่ยขับมาเหนื่อยๆก็จอดนอนคราวนี้หลังจากนั้นที่เกิดขึ้นก็คือเขาเห็นผีเห็นวิญญาณวูบวาบหรือแม้แต่กระทั่งมีวิญญาณอยู่ในรถ
อ่า อืม
ทั้งๆที่รถเขาเป็นรถป้ายแดงมือหนึ่งเลยเออเราก็ต้องไล่สืบสาวเล่าเรื่องว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ที่ที่มันมีผีมีอะไรเนี่ยเขาไปทำอะไรมาบ้างไปที่ที่แปลกๆไหมหรือไปจอดนอนที่ไหนที่ไม่ใช่ที่สมควรจะนอนอ่ะเขาก็บอกว่าเขามีเดินทางไปจอดที่ที่หนึ่งที่มีต้นไม้ใหญ่แล้วเขาก็ไปจอดใกล้วัดแต่วัดเนี้ยเงาเมนมันทับผ่านพอดีเขาก็ไม่คิดอะไรเห็นมันล่มช่วงร้อนๆเดือนกุมภามีนาเนี่ยร้อนๆเขาก็ไปจอดนอนปรากฏว่ามันก็จะมีพวกดวงจิตดวงวิญญาณต่างๆเนี้ยตามตัวของพี่คนเนี้ยมา
อืม อืม
อันเนี้ยเราเรียกว่าโดนอาถรรพ์ เออ
อาถรรพ์
ใช่ครับ
อือ ๆๆ
ใน
ๆ ๆ ๆ ๆครับ
อ่าหรือหรือแม้แต่กระทั่งในกรณีเช่น เอ่อเรา เหมือนแบบเราเราทำบ้านใช่ไหมครับสร้างบ้านปุ๊บ คราวนี้เนี่ยเราขุดบ่อในบ้าน ขุดบ่อทำเป็นสระน้ำเรียบร้อยแล้ว
ครับ
วันดีคืนดี เราเอาดินที่ไหนไม่รู้มาถมบ่อน้ำอันเนี้ยของเรา
อืม
อ่าอันเนี้ยเราก็เรียกว่าถ้าเป็นภาษาโบราณเรียกว่าโดนอาถรรพ์ ก็คือบ้านเราเองทำเองโดนเอง
อืม อืม
อ่าเหตุการณ์ก็คืออาจจะมีปัญหาคนในบ้านทะเลาะกัน
ครับ
เอ่อหรือแม้แต่กระทั่งมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือธุรกิจอะไรที่ทำอยู่อาจจะติดขัดขึ้นมาได้โดยฉับพลันทันที
อืม
เกิดขึ้น
อา
คนก็จะไปตีว่าเนี่ยดวงตกบ้านแย่โดนคุณไสยเปล่าเลย
ครับ อืม
แค่โดนอาถรรพ์
อา
เราก็แก้แก้ได้ง่ายๆมาก
อืม
ก็ทำน้ำมนต์ธรณีสารลดซะ ก็หาย
ทำยังไงอะ น้ำมนต์ธรณีสาร
เออน้ำมนต์ธรณีสารโดยปกติถ้าเป็นอาจจะให้พระที่ที่ที่สวดได้
อืม
ทำให้ก็ได้ครับจะต่างกับน้ำมนต์ธรรมดาตรงที่ ต้องอ่านโองการน้ำมนต์ธรณีสารเพื่อที่จะทำน้ำมนต์เนี้ย ขึ้นมา
อืม
อย่างอย่างเช่นเอ่ออย่างอย่างเอ่อผู้ผู้ที่เล่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อา คุณเล็ก
ถ้าเราจะเทสว่า
อืม
เอ่อคุณเล็กเนี่ย
อืม
จะเทสว่าโดน คุณไสย
หรืออาถรรพ์
หรือว่าโดนอาถรรพ์
อืม
ใช่เราก็ทำน้ำมนต์ธรณีสารขึ้นมาปุ๊บ
อืม
เอ่ออาจจะทำจากจากน้ำบริสุทธิ์เนี่ยครับน้ำน้ำน้ำดื่ม
ครับ
หนึ่งเอามาต้มอาบเอ่อคำว่าต้มอาบก็คืออันนี้ภาษาโบราณนะครับคำว่าต้มอาบก็คือ
อืม
อาบน้ำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยแล้วตัวเองก็ผสมน้ำเนี้ยนะครับในกะละมัง
ครับ อา อา
แล้วไปอาบหน้าบ้าน
อา
อีกทีหนึ่ง อาบเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องเก็บอุปกรณ์ก็คืออาจจะอาบช่วงเย็นๆนะครับอาบเสร็จแล้วก็เข้าบ้านนอนแล้วก็พรุ่งนี้ก็ค่อยมาเก็บ ถ้าอาการดีขึ้น เอ่อไม่ฝันร้ายไม่ปวดเมื่อยเนื้อตัวหรืออาการต่างๆดีขึ้นอันเนี้ยแสดงว่าอาถรรพ์ที่โดนหลุดออกไปแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนะ
อ่า
น้ำเนี่ยเอามา เอาน้ำสะอาดมา เอาง่าย ๆ เอาน้ำสะอาดมา
อ่าใช่ครับอ่าครับผม
แล้วก็ สวด สวดบทเหรอ ขออีกที
เออเขาเรียกว่าเป็นโองการ
คือ
น้ำมนต์ธรณีสาร
คืออะไร โองการคืออะไรครับ ผมขอโทษจริงๆผมไม่รู้จริง
องค์การ
ๆ
อ่าครับผมคืออย่างนี้ครับโองการเนี่ยจะต่างกับบทสวดตรงที่ว่าบทสวดเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดหนังสือ
อืม
อ่าต่อให้เราท่องคล่องปากนะโมตัสสะภะคะวะโตเราไม่จำเป็นต้องเปิด
อะฮะ
เราสามารถท่องได้แต่โองการเนี่ยต่อให้เราท่องจนคล่องปากยังไงก็ตามต้องเปิดบทสวดนี้ขึ้นมาอ่านเหมือนเราอ่าน เอ่อเหมือนเหมือนเรานำเสนอ เอ่ออ่าน เรียกอ่านบทความให้ให้ผู้ใหญ่ฟังอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่า
อ่าฮะเหมือนผมเคยเห็นพระพระจีนหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะต้องอ่านตัวหนังสือทุกตัวหนังสืออะ
ครับผม อ่ะนี่แหละนี่แหละนี่แหละครับต่อ
อ๋อแล้วก็มีบทสวดของของพวกศาสนาอ่าผมเคยขึ้นไป
แล้วแต่ศาสนา
ของซิกของซิกเขาก็จะเป็นตำราเป็นหนังสือของซิกเขาก็จะอ่าน
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
เนี่ยคือศาสศาสศาสเขาเรียกอะไร
ใช่ครับ
ศาสดาของเขาอ่ะเออ
เอ่อองค์ ศาสดาของเขาใช่ครับเพราะว่า
อ่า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 
เพราะว่าต่อให้คุณท่องได้ขึ้นใจ
อืม
แล้วก็ตาม
มันต้องผ่านคัมภีร์
ก็ต้องเปิด ใช่ต้องอ่านคัมภีร์โดย
เออ
คำคำนี้เราเรียกว่าอ่านองค์การ
โองเหรอสะกดยังไงฮะสระโอออ่างงองู
โอ อ เออใช่ครับสระโอออ่างงองูกอไก่สระอารอเรือ
องค์การอ๋อโองอย่างนี้เลยเหรอองค์การ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อฮะอ๋อ
องค์การ เพราะว่าเอ่อ ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นวิชาโบราณของไทยเราเองเนี่ยแหละ
อืม
เออซึ่งซึ่งจะไว้แก้พวก คุณไสยหรือแก้การโดนอาถรรพ์แต่ถามว่าในเคสกรณีโดนคุณไสยล่ะเออโดนคุณไสยเนี่ยมันจะดีขึ้น แล้วสักพักมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อืม
อันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอ่ะคุณโดนคุณไสย
อ่าฮะ
คราวนี้ค่อยไปตามกันอีกทีว่าโดนตัวไหนเข้าไปแล้วค่อยไปแก้ตัวนั้น
อื
คือเหมือนตัวน้ำมนต์ธรณีสารเนี่ยเป็นตัว
ม
discuss เบื้องต้นว่า
ครับ
เขาโดนแค่อาถรรพ์หรือว่าโดนคุณไสย
อ่ายังไงก็กรองไว้ก่อนว่าจะได้ไม่ต้องไปลึกมากกว่านี้เอาแค่เอาแค่นี้ก่อนเออในระดับแรก
เพื่อเพื่อ ใช่จะได้ไม่ต้องหลง ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็สวดองค์การนะเดี๋ยวนะเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะสวดองค์การธรณีสงฆ์
ครับผม โอ้ ใช่
ไม่ใช่ปะวะ
อ่าธรณีสาร
<laughs> แล้วสงฆ์มาจากไหนวะเนี่ยอ่าธรณีสารสวดองค์การธรณีสารแล้วก็
<laughs> ใช่ ใช่
แล้วก็ สวดเสร็จ
ทำ
แล้วก็เอาน้ำมาอาบ
ส่วน เอาน้ำมาอาบถ้าเป็นเป็นเป็นพี่เจก็สามารถทำได้หรือหรืออย่างผมทำอย่างเงี้ยโดยปกติเวลาผมไปทำพิธีอย่างเงี้ย
เออ ครับ อืม
ให้ผมก็จะต้องถือศีลอย่างน้อยต้องถือศีลแปด ไปสามวันห้าวันก็ต้องถือ
อ้าวแล้วอย่างนี้แปลว่าทุกคนที่ทำที่สวดองค์การจะลองเนี่ยต้องถือศีลก่อนเป้า
ไปทำ ควรจะครับ
ควรใช่ไหมคุณเต้
ควรจะเพื่อเพื่อเพื่อคลีนตัวเราให้สะอาดที่สุด
อ่า อ๋อถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ถือศีลก็ไปหาคนถือศีลมาสวดให้
ใช่ครับให้ไปหาคนถือศีลมาสวดให้ได้ครับ
ได้ไหมได้ไหม สามารถทำได้นะเออดีนะ
ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็โดยโดยการทำน้ำมนต์อย่างเงี้ยหมายความว่าอะไรเช่น
ครับ
ในกรณีอย่างเช่นอ่าอย่างอย่างพี่เจไปช่วยคนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า บางทีเราไปบ้านเขาเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าเหมือนแบบเราไม่รู้ว่าไปโดนอาถรรพ์ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเราก็เอาน้ำมนต์เนี้ยมาพรมตัวเราหลังจากเสร็จงานก็เรียกว่าเป็นการล้างอาถรรพ์ที่เราจะโดน ตรงนั้นไป
อืมแล้วผมถามอย่างนี้
ใช่
สมมุติผมสวด
ครับผม
สวดองค์การไว้เนี่ยแล้วผมเอาใส่ขวด
อ่ะ ถูกต้องครับ
แล้วเอาไปใช้ทีหลังที่อื่นได้ไหม
ได้ครับ
นั่นแปลว่า
ได้ก็
เป็นไปได้ไหมว่าน้ำมนต์ตามวัดใหญ่ๆหรือหรือตามวัดอะในโบสถ์อะ
อืม
เขามีสวดองค์การทิ้งไว้บ้างไหมฮะ
อืม ไม่ไม่ครับไม่มีครับเพราะน้ำมนต์จะแบ่งโดยหลักๆนะณวันนี้ก่อนนะครับเอาให้แบบเข้าใจง่าย
อ่า ครับ
เอ่อน้ำมนต์จะเป็นพุทธมนต์ คือน้ำมนต์ที่ที่สวดนะโมเอ่ออิติปิโสพุทธคุณอะไรก็ตามคาถาชินบัญชรเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นน้ำมนต์แบบพุทธคุณ ที่เราได้มาจากวัดต่างๆที่เป็นวัดใหญ่วัดเล็กอันเนี้ยเป็นน้ำมนต์พุทธคุณ แต่น้ำมนต์ธรณีสารจะถูกทำเฉพาะกิจขึ้นมาไว้ เอ่อที่ใดที่หนึ่งหรือว่าเฉพาะการที่จะใช้งานถึงจะทำขึ้นมาจะไม่ทำจะไม่ทำทิ้งโดยให้คนอื่นมาเอาไปใช้จะไม่ทำ
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่าน้ำมนต์ธรณีสารเป็นเสมือนน้ำกรดสำหรับโลกวิญญาณ
อืม
คือถ้าเอ่อสิ่งใดไม่ดีวิญญาณภูตผีไหนโดนเข้าไปเขาก็จะต้องหนีหาย
อ่าฮะ
อ่าใช่ครับอันเนี้ยก็คือ
อืม
ก็คือเอ่อส่วนของน้ำมนต์ธรณีสาร
อืม อืมน้ำมนต์ธรณีสารเออลองลองไว้นะเพราะผมคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายอะในการสวดคราวนี้บทสวดผมจะไปหาตรงไหน
ใช่ ใช่ เอ่อในในเน็ตมีครับเดี๋ยวนี้โลกโลกยุค ห้าจี มีครับบทสวดมีเอ่อ
และ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแท้หรือไม่แท้มีคนเปลี่ยนคำ
เอ่อโดยโดยปกติในในบทเนี่ยจะเป็นบทสาธยายว่าอะไรบ้างที่เป็นธรณีสารเช่น
อืม
บอกว่าเอ่อเงาหัวไม่มีปลูกบ้านค่อมเรือนเอ่อ
อ่าฮะ
น้ำลดหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นบทสาธยาย
เป็นเป็นร้อยกองใช่ไหมอ้างถึงอ้างถึงพระและกล่าวถึงความซวยก็คืออาถรรพ์ต่างๆเห็นไหมผมเก่งไหมผมเก่งไหม
อ่าใช่ครับเป็นร้อยกอง ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละ
พอดีผมเปิดเน็ต <laughs> อ่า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 
<laughs> เอาไว้ไว้ไว้
อ่าอ่าอ่าไม่ไม่พอดีคุณอุดมศักดิ์บอกมาว่าอาถรรพ์คืออะไรเออ
เออใช่ใช่ครับ อืม อืมใช่ครับใช่
อ๋อโอเคโอเคถ้างั้นเนี่ย ผมฟังแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้
อืม
ไม่ได้ทำให้คุณแย่ลงแต่
ใช่
ถ้าคุณคิดจะลองมันก็ควรที่จะลองถ้าใครคิดว่าตัวเองเจออะไรแบบนี้เนาะซึ่ง
ใช่ครับ
มันไม่มีอะไรเสียหายเพราะฉะนั้นทำได้แล้วก็คุณสามารถทำให้กับตัวเองได้ด้วยเออเพราะฉะนั้นควรทำนะเออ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 
ไม่มีครับ ใช่ แต่ข้อควรระวังต้องบอกอย่างนี้ข้อควรระวัง
เอามีข้อควรระวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปทำนะอ่ะข้อควรระวังคืออะไรครับ
<laughs> ข้อข้อควรระวังคือเมื่อทำน้ำนี้เสร็จขึ้นมาแล้ว
อืม
เอ่อก่อนที่จะทำหรืออะไรก็ตามถ้าทำในบ้านก็บอกเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน บอกผีบ้านผีเรือนซะก่อนเพราะอย่างที่บอกครับน้ำมนต์นี้เปรียบเสมือนน้ำกรดของโลกวิญญาณ เพราะฉะนั้น
อืม
จะตกพื้นจะหกที่ไหนอะไรยังไงก็ตามต้องเช็ดให้เรียบร้อยอย่าปล่อยปละละเลย
อ๋อ
เพราะ เดี๋ยวจะเกิดโทษหนักกว่าเดิม
คือ
อ่า
ไปไปโดนเจ้าที่เจ้าวะเจ้าทางเรา
ก็คือ ใช่ใช่ครับเหมือนแบบเราไปไล่เขาหรือเขาอาจจะหาว่าอ้าวชวนไฟเหรอหรือแบบหมอท้าทายอย่างเงี้ยครับก็จะหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้น
อ๋อแจ้งกันก่อน
เวลา
กล่าวกันก่อนให้รู้ว่าฉันกำลังจะทำนะเธอถอยห่างๆ
ใช่ อ่าใช่ครับ
เออเดี๋ยวน้ำร้อนรวกเธอนะจ๊ะอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ เพราะว่าเวลาเราทำไปแล้วอย่างเงี้ยครับเอ่อถ้าบ้านไหนมีมีขันน้ำก็คือขันทองเหลืองขันตักบาตรอะไรก็ได้ใช้ได้หมดขอให้ล้างให้สะอาดเติมน้ำเปล่าไม่ต้องถ้าไม่มีใบไม้มงคลก็ไม่เป็นไรขอให้เป็นน้ำบริสุทธิ์อ่าครับผม
อืมฮึ อืม อ๋อโอเคโอเค
ช่วยได้
ดีดีดีแล้วก็สมมุตินะถ้าใครมีเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องกระจาย
ใช่ครับ
ความชื้นอ่ะเออแล้วใส่น้ำหอมได้นะคุณก็เอาไปเทใส่เลยและให้มันกระจายไปทั่วห้องเลยเออ
อ่า ก็ มัน มันผมบางบางบ้านที่ที่ที่โดนคุณใส่อะนะครับ
ครับ
ผมให้ใส่ให้ใส่เทไปใน เอ่อแทงน้ำแทงน้ำที่ไว้ใช้สำหรับในบ้านเลย
เออเอาไปแท้งน้ำที่คุณไว้สำรองน้ำแบบนี้หรือเปล่าใช้อาบได้เลยเออ
เออ อ่าใช่ครับใช่ ก็อาบคราวนี้น้ำมนต์ก็วิ่งยกบ้านวิ่งทั้งบ้าน
เออ
อ่า
เออเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำมนต์พวกเนี้ยเวลาหยดไปสมมุติว่าใส่ขันหนึ่งเนี่ยเทลงไปมันก็ไปรวมกันซึ่งก็กระจายไปเป็นน้ำมนต์ทั้งทั้งอันเลย
ใช่ครับแต่ห้ามเอาน้ำเปล่าไปเทใส่น้ำมนต์ต้องเอาน้ำมนต์เทใส่น้ำเปล่าอันนี้คือ
โอเค
คือโบราณว่าไว้
ห้ามเอาน้ำเปล่ามาเทนะเออเออเออได้ความรู้ได้ความรู้คุณเต้ไม่ต้องเล่าเรื่องนั้นแล้วเอาเรื่องนี้แหละต่อเลย
เออ ใช่ ใช่ครับ <laughs> ได้ได้เลยได้เลย
<laughs> เออเออเออ
เพราะว่าเวลาไปช่วยก็จะต้องทำอย่างนี้จริงๆอืม
อะไรแบบนี้เออฮะ อ๋อแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้โดนอาถรรพ์หรือคำสาป
อืมอืม อืม
อันนี้คือไสยศาสตร์และโดนทำของ
ใช่ครับ อ่า คราวนี้เวลาโดนเข้าไปปุ๊บอาการเขาเรียกว่าจะเกิดอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาว ก็คือพออาบไปปุ๊บมันจะรู้สึกดีขนลุกสู้ครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกดีขึ้นมาระยะหนึ่ง แล้วก็จะกลับไปแย่ลงเหมือนเดิม
อืม
อ่าอันนี้เราจะรู้แล้วว่าอ่าแสดงว่าคุณไปโดน คุณไสยหรือโดนคนทำของใส่มาหรือลมเพลมพัดอันนี้แหละ
อืม อืม
อ่าคราวนี้ถามว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงเออในเบื้องต้นถ้าเรายังหาอาจารย์ผู้ที่จะถอนให้เราไม่ได้ อ่าก็ทำน้ำมนต์อันเนี้ยอาบอยู่เนืองๆอันนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่สองก็พยายามทำสังฆทานให้เขา เพราะว่าการโดนของ คนที่จะโดน จะต้องมีบุญหรือกรรมสัมพันธ์กันเท่านั้น อย่างผมเอ่อโมโหกอไก่ โดยไม่มีบุญสัมพันธ์กันเลยผมทำใส่ปุ๊บ กอไก่ก็ไม่โดนเพราะว่าเราไม่เคยมีเวรกรรมต่อกัน
อืม ครับ
ยกเว้นจากว่าคนมีเวรกรรมต่อกันถึงจะโดนกันได้ อืม เพราะฉะนั้นการทำคุณไสยไม่ใช่ว่าสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ครับต้องมีเวรกรรมต่อกัน
อืม เอาแล้วอย่างอย่างอีเรนูอ่ะอีเรนูเนี่ยมันเอาไปให้
ด้วย อืม อ่าอ่าอ่า
อีเรนูมันเอาไปให้
แม่ผัว
อ่าที่ทำใส่แม่ผัว
เจ๊เออ เอออ่าใช่ครับ
กับทำใส่แฟนมันเฮียชัยเนี่ยตาชัยเนี่ยเอออย่างเงี้ยเขาให้คนอื่นทำให้เนี่ยเขาทำได้ไงทำได้ใช่ไหม
อืมครับผม ครับ ก็เขาจะต้องมีสื่อกลางก็คือเรนูทำทำมาโดยให้เฮียใช้หรือหรือตัวแฟนเนี่ยได้สัมผัสของนั้นโดยเป็นของกรรมของตัวเอง เป็นสื่อ เช่น
อ่า
ในกรณีผู้ผู้หญิงอันนี้อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับ
เอาเคสที่เคยเคยเจอมาเนี่ย
อืม
ก็คือเช่นเอากางเกงในบ้างหรือเอาเขาเรียกว่า ขี้ใครทั้งเก้าตำแหน่ง
อืม
เอาไปผสมอาหารให้กิน
โอ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
เราจะไม่บอกวิธีการไม่บอกวิธีการแต่มีการนำมีการนำสื่ออะไรแบบเนี้ยไป
อืม อ่า นั่นแหละครับ ต้องมีสื่อต้องมีสื่อใช่ครับ
อ่าฮะ อ๋อก็เลยทำได้
ถูกต้อง ทำได้ใช่แต่ถ้าอยู่ดีๆเอ่อสมมติเรนูจะมาบอกให้ผมไปทำให้ใส่ผัวเขา
งั้น อ่า
ผมไม่มีสื่อ เอ่อโดยปกติจะทำสำเร็จได้ยากมากถ้าเกจิอาจารย์คนนั้นไม่เก่งจริงๆย้ำว่าไม่เก่งจริงๆ
นั้นแปลว่า
ถ้าไม่มีสื่อกลางยาก
สามารถทำได้เอางี้ดีกว่ามันสามารถทำได้ถูกต้องไหมถ้าไม่มีสื่อกลางก็สามารถทำได้แต่โอกาสติดน้อย
ครับ เออ น้อยมากครับ
เออข้อควรระวังในการทำน้ำมนต์คือมีอะไรบ้างอ่าอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับผม
ใช่ ครับผม ก็เอ่อเวลาเราทำอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่าจะต้องระมัดระวังแล้วก็อย่างน้อยจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านสักหน่อยสักเจ็ดดอก นะครับแล้วก็คราวนี้เวลาเราทำถ้ามีหิ้งพระมีห้องพระเราก็เข้าไปทำน้ำมนต์ในนั้น อ่านะครับก็ วิธีการทำก็เอ่อตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับแล้วก็สวดพุทธคุณเก้าพุทธคุณเก้า อันนี้เป็นคำโบราณนะแต่ว่าในสมัยปัจจุบันก็จะเรียกว่าอิติปิโสภควาสวากขาโตสุปฏิปันโน
ครับ อือหือ ครับ
อ่ะแล้วเราก็พอเราเริ่มบทสวดนี้ก็สมาทานศีล
อ่า ครับ
แล้วก็เริ่มอ่านโองการ
อืม
อ่าพอระหว่างอ่านโองการเนี่ยถ้าบางท่านนะครับถ้าบางท่านมีเทียนนะครับมีเทียนก็เอาเทียนเนี่ย จดไปที่ในขันน้ำมนต์ก็ได้แต่ถ้าจะไม่ใช้เทียนก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ครับผมก็สวดบทเนี้ย ไปจนกว่าจะจบนะครับ
อืมอืมอืม
ถามว่าจะต้องกี่รอบกี่จบ จนกว่าท่านคิดว่าจิตท่านนิ่ง
อืม
นะครับพอจิตท่านนิ่งปุ๊บสวดปุ๊บอ่ะโอเคก็ พอก็ อ่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
ครับผม
ก็อันอันนี้แบบคร่าวๆเราก็เอาน้ำมนต์เนี้ยไว้ใช้
อะฮะ
เอ่อส่วนถ้าจะเอามาอาบตัวนะเอามาอาบตัวก็คือวิธีการก็คือเราอาบน้ำสระหัวให้เสร็จเลยแต่ยังไม่ต้องเช็ดแห้ง
ครับ
นะครับ ก็เอาน้ำมนต์เนี้ยไปผสมน้ำไว้หน้าบ้านนะครับแล้วเราก็หันหน้าออกหน้าบ้าน
อืม ครับ
แล้วก็ตักราดอาบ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 เสร็จเราก็วางตรงนั้นก็ได้นะครับแล้วก็กลับเข้าบ้านเช็ดเนื้อเช็ดตัวเรียบร้อยอันนี้คือเป็นการอาบน้ำมนต์เสร็จสรรพเรียบร้อย
อืม ครับผม อา
อันนี้โดยเบื้องต้น
อันนี้เบื้องต้นนะครับ
ครับ
เออ เดี๋ยวผมจะไม่ต่อแล้วว่าตอนนี้หลาย
ใช่
หลายคนบอกว่าตอนพี่เจหื่น ค้างตอนพี่เจหื่นอะไรแบบนี้ เออ เออผมไม่
อ๋อ
ผมไม่
ก็
ผมไม่ให้ ไม่ให้คุณเต้ต่อไป เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นคุณจะเอาไปทำกันเอง <laughs> เพราะผมรู้มันไม่ได้มีผมคนเดียวที่หื่น
แต่ก็อย่างที่บอกครับมันต้องมีสื่อกลางเออ
อะ ฮะ
ต่อให้ยังไงก็ตามต้องมีสื่อใช่
ๆ ต้องมีสื่อกลาง เออ มันไม่ได้ทำกันง่ายๆ
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยในกงกรรมเนี่ยทำแล้วมันบาป บาปมากๆ เวรกรรมตามทัน
ก็ ถ้าเขาจับได้ว่าเราทำ
อืม อืม
แล้วถ้าเขาเจอคน ทำหมายถึงว่าอย่างเช่นผมรู้ว่าใครทำมาปุ๊บ แล้วผมทำคืนไปเนี่ยอ่าคูณสอง อืมคือคือซวยคูณสอง
อืม
เออเพราะฉะนั้นเขาจึง ไม่ค่อยทำอย่างอย่างตะกี้ที่ที่เราขัดไป
ครับ
นิดนึงก็คือ อ่าขาดไปว่า ในสายทางสยามหรือทางไทยเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำไปเพื่อให้เกิดความรักความเมตตา
อืม
จะไม่ค่อยให้เกียรติให้ค่าให้ตาย เอ่อไม่ค่อยบ้านเราจะไม่ค่อยเป็นแบบนั้น อืม ส่วนใหญ่จะแบบทำให้คนนั้นรักคนนี้หลงเกิดเสน่ห์เมตตาอย่างนี้เสียเป็นส่วนใหญ่
อ่า ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นให้รักๆหลงๆกัน
อ่ะ
เออ